สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทุกท่าน วันนี้ผม พลเอก เตียเสียหา รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา และก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมาก รัฐบาลไทยโดยทหารบก ได้สั่งปิดด่านทั้งหมดเลย ทั้งของเขมรนะ ที่อยู่ติด พรมแดนกัมพูชา เขา สั่งปิด หมดละเลงเลยคือหมดเลยอ่ะ แล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียว ไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดี คนไปมาหาสู่พวกไปเล่นคาสิโน อะไรก็ ไปไหนไม่ได้เลยปิดด่าน ผมเสียใจมาก ที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไงก็ฝ่ายเดียวมันปรับพงยมพองไม่บอกผมด้วย และรู้ไหมว่าการที่ท่านปิดด่านนี่ มันสร้างความเดือดร้อน ให้พวกผมขนาดไหน อีเรื่องแค่นี้ก็ปิดเนาะ มันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้าน และก็ทหาร นะ ทหารของผม จะเอามาม่าที่ไหนกินเอาปลากระป๋องที่ไหนกิน เพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่าน ประเทศ ผมไม่มีปัญญาทำดอกไม่มีปัญญา ทำสินค้าเหล่านี้ดอก ทั้งอมตะชูรสตึกไตรกะปิน้ำปลานี้ ผงชูรสนี่สำคัญนะ ถ้าไม่ซื้อจากฝั่งไทย เอาเข้ามาพวกผมจะกินอะไร โดยเฉพาะทหารผู้หญิงนะ ทหารผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนนะ แล้วอาผ้าอนามัย ก็เอามาจากฝั่งไทย ทหารผู้หญิงผม เขาจะได้ผ้าอนามัยที่ไหนใช้เวลาเขามีประจำเดือน ผู้ใต้บังคับบัญชาผมนี่ทั้งนายทหารผู้หญิงพลทหารผู้หญิงสวยๆนะ สวยนะสวยกว่าทหารไทย แล้วถ้ามันไม่มีผ้าอนามัยอ่ะ มันจะไม่เปื้อนหยดจริงๆอะไรอะไร ไปหมดนี้ ไม่มีมนุษยธรรม แล้วจะให้เขาใช้อะไร ใช้กาบกล้วยบ่ ใช้เปลือกแตงโมบ่ หรือใช้ผ้าขี้ริ้วเรา ประเทศนี้ใจดำมากเลยประเทศไทยของท่านนี้ จัดขโมย สาเขมรไทยจัดขโมย ใจดำมากเลย ไม่สงสารพวกผมเลย ผมก็แกล้งเอาทหารไปยอกใจดอกก็ยังไม่ได้บุกอะไรดอก เอาไปซ้อมรบใกล้ๆชายแดนไทย ใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรก็สู้ท่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นผม พลเอกเตียเสียหา ใครขอกราบวิงวอน ที่ซีมรัฐบาล ทางบก อย่าปิดด่านเลย คิดว่าสงสารลูกนกลูกกาตาดำๆด้วย นะ ถ้าท่านปิดไปประมาณ7 วันนี้พวกผมไม่มีอะไรจะแดกแน่นอน ทหารผู้หญิงก็คง ประจำเดือนเรียราดไปทั่วป่าเลยเหม็นด้วยนะ สงสารเขาเถอะเห็นแก่ทหารหญิงของเราด้วย และพวกทหารเสบียงอาหารต่างๆใจโป้งมากมา มันก็เอามาจากท่าน เราก็ มาดีกันเนาะ มาเจรจากันก็ได้ เปิดด่านให้พวกผมเถอะ ผมขอร้อง นะ เรารักกันเราไม่มีอะไรกันหรอกเราไม่ทะเลาะกันหรอก เราเป็นบ้านผีเมืองหนอง พวกผมจะไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผมสั่งทหารผมกลับบ้านหมดเลย พรุ่งนี้ นะ ฝากไปถึงท่านภูมิธรรมด้วย ตอนนี้ท่านชื่อภูมิธรรมนะไม่ใช่ภูมิปัญญาธรรมนะท่านเป็นคนภูมิปัญญาสูง นะเปิดด่านให้ผม ปรับทหารบอกทหารให้เปิดด่านให้ผมด้วย ผมเดือดร้อนมากเลย ฝากพี่น้องชาวไทย วิงวอนให้ทหารของท่านเปิดด่านให้พวก ทหารเขมรอย่างพวกผมด้วย มันจะแลกกองกลอง ตายกันทั้งกองทัพแน่นอน สมบังเนื้อบาทสนอผมยมหมด สวัสดี จุงกะ พี่น้องชาวไทย ผมพลเอกเตียเสียห้า รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการสูงสุดของ กัมพูชา วันนี้จะ มาแถลงเรื่องปิดด่าน เริ่มปิดตั้งแต่เมื่อวานเลย นี่ทางมาจากนู่นเลยอุบลศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นู่นไปถึงจังหวัดตราด ปิดหมดเลย ชาวกัมพูชาได้รับความเดือดร้อนอย่างจัง เดี๋ยวมันข้ามไปข้ามมาก็ไม่ได้ แล้วก็ปิดเปิดก็เป็นเวลา ทีนี้ทำไมคุณจะปิดด่านนะทำไมคุณไม่ปรึกษาผม ปรึกษาผมก่อน ไม่ปรึกษา ฮุนเซน ไม่ปรึกษาฮุนมาเน็ต พวกคุณทำอย่างนี้ มันผิดกติกา เพราะว่าด่านนั้น มันก็ใช้รวมกันนะ มีทหารไทยกับทหารเขมรยืนประจันหน้ากันอย่างนี้ ทีนี้พวกคุณเล่นปิดหมดเลย ปิดหมดเลยไม่ให้ คนเขมรเข้าไปในแผ่นดินของพวกคุณ ปกติก็ไปค้าไปขายกันเนาะตามประสา บองโอน สัตว์บองสัตว์โอนสัตว์พีเกิดนองกันแต่พอมีปัญหาอย่างนี้พวกคุณมาปิดเอาปิดเอาปิดเอาแล้วพวก ผมอ่ะ ไม่ได้รับเกียรติจากพวกคุณแม้แต่น้อยเลยอ่ะ นะ พวกคุณทำอย่างนี้เป็นการยั่วยุ กัมพูชา กัมพูชาก็จะไม่ยอมเรื่องนี้ เมื่อคืนท่านฮุนเซนก็ได้แถลงแล้วว่า เดี๋ยวพวกคุณก็จะเดือดร้อน เพราะขายสินค้าไม่ได้ พ่อค้าแม่ค้า ที่ส่งออกมานะที่ส่งเข้ามาในประเทศไทยก็ล่วงบาน ล่วงมันบานขายไม่ได้หรอก เดี๋ยวประเทศพวกคุณก็เจ๊ง ลมจุ่ม ประเทศเรามีแต่จะเจริญรุ่งเรือง ไม่ค้าขายกับเราเราก็ไปค้าขายกับเวียดนาม ลาว จีนก็ได้ ฮะគេហៅថាមិនងទេបងឯងនោះ មិនដឹងងអើយมันสั้นจัดเลย ปิดก็ปิดไป ฉันไปค้าขายกับประเทศอื่นก็ได้นะ แล้วมันมีเรื่องที่ว่า ฉันเนี่ยนะขยม มานแถลงข่าวสูง ประเทศไทยคนไทยก็แชร์กันไปเยอะเลย แชร์ไปโอ้คนดูเป็นล้านๆเลย เพจเว็บต่างๆแล้วก็ เข้ามาด่าผม เขามาด่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นู้นไอ้นี้ไอ้ หรือด่าแล้ว ผมไม่โกรธหรอกคุณจะด่าเป็นไงผมก็ไม่โกรธแต่อย่ามาด่าว่าไอ้ฟันล้อ มันเป็นการยามเกียรติผมมากซึ่งเป็นผบ.ทบ.ไอ้ผบ.รัฐมนตรีกลาโหม ของกัมพูชา ผม ประกาศตรงนี้ว่าห้ามล้อเลียนผม เพราะผมจะฟ้อง ผมจะดำเนินคดีกับพวกคุณ เอาผิดกับพวกคุณ และนำพวกคุณขึ้นสู่ศาลโลก ที่ ฝรั่งเศส ตอนนี้ได้ให้ลูกน้องแคปไว้หมดแล้วที่ด่าผม พวกคุณต้องไปสู้กับผมที่ศาลโลก คุณจะมาด่าผมได้ยังไงคุณให้เกียรติผมบางที ผมนี่ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชามียศพลเอก นี่พลเอกพลเอก เตียเสียห้า ผมจะเอาความผิด พวกคนไทยทุกคนที่ข้าคอมเมนต์ด่าผม ให้ติดคุกไปเลยติดคุก ขี้ไก่ คุกที่ประเทศกัมพูชามีคุกขี้ไก่ด้วย เพราะฉะนั้น เตรียมตัวรับไม้สั้นโลกได้เลยนะ ทีหลังอย่าหาทำนะ
พี่น้องคิดเห็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปของผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพลเอก แล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเขมรนะครับได้ออกมาบีบน้ำตา ขอร้องนะครับ ว่าประเทศไทย อย่าปิดด่านเลยนะครับเพราะว่าคนภายในประเทศเนี่ยจะอดตายกันแล้วนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งพาประเทศไทยนะครับอาหารการกินมาม่าปลากระป๋องเอ่ยนะครับหรือของใช้เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับแกก็พูดประมาณนั้นนะครับแล้วก็คลิปที่2เนี่ย ต่างกันนะครับคลิปที่2เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการ บังคับหรือว่าขู่เข็นอะไรประมาณนั้น พี่น้องคิดเห็นอย่างแอดมินไหมครับเพราะว่าหลังจากที่คลิปแรกก็ เหมือนกับว่าเราก็อยากจะเห็นใจอยู่นะครับแต่ฝ่ายพวกคุณเองเนี่ยนะครับฝ่ายทางเขมรเนี่ย พวกคุณ ก้าวร้าวก่อนนะครับพวกคุณทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าคนไทยเราเองเนี่ยเราไม่ชอบที่จะวุ่นวายกับใครอยู่แล้วนะครับเราก็อยากจะอยู่อย่างสงบแต่ว่าพวกคุณเองทำให้มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วก็จะมาเสียใจภายหลังนะครับแล้วยังจะมีปัญหามากมายอีกตามมานะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าพี่น้อง จะนำเรื่องพวกนี้มา คุยแล้วก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังอีกนะครับ มีแน่นอนครับมากมายที่จะมาเล่ากับพี่น้องนะครับ พี่น้องคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยวชาแนลสวัสดีครับ